อ้าวชิบหายแล้วมินนี่อ้าวซีซีมาสันซีอ้าว
สวัสดีครับพบกับช่อง Sentaing วันนี้ผมจะมาเข้ามาที่เว็บไซต์ที่มีชื่อว่า Q Entertainment นะครับนี่ผมบอกชื่อว่า q entertainment dot co dot kr ครับ จะมาดูรูปยอจาไอดอลนะฮะโอ้ผมบอกก่อนนะผมชอบมากไอ้วงนี้เออผมสมัยก่อนแต่ตอนนี้ผมเป็นโตเป็นคนแล้ว อ่าเดี๋ยวผมจะไปเลือกกดดู artist กันผมซึ่ง อ่าผมจะเลือกอ่าวง แบบเอาดังๆสุดนะฮะมันคือวงยอจาไอดอลนะฮะซึ่ง กดเข้าไปฮะ ก็ เข้าไปหน้าโปรไฟล์หลักกันได้เลยฮะแต่ว่าพี่แกเนี่ยจะช้ากันหน่อยฮะ โอ้โหบอกก่อนนะครับเพลงของออกมาเนี่ยโอ้โหชิบหายกันน่าดูฮะ ซึ่งมี member กี่ใครกันบ้างครับมีโซยอนมิยอนอูกิโชโชฮัว เออแล้วก็มินนี่ฮะ มีห้าคนนะฮะเนี่ย ดูจากอลังการงานสร้างเลยครับ ส่วนอัลบั้มฮะผมบอกก่อนครับโอ้โหเนี่ยว่า มีอัลบั้มเอ่อ G Idol Second Full Album ฮะอันนี้ชื่อของเขาฮะ มีเลขสองฮะไม่รู้พี่แกทำบ้าบออะไรฮะ ชื่อเพลงเอ่อ Super Lady นะฮะ Super Lady เอ่อ Revenge อ่า Doll Vision Seven Day นะครับนอกนั้นหมดเลยนะฮะ โอ้ใครที่เป็นสาวแซ่บแล้วก็โอ้อ้วกแตก กันน่าดูฮะอ่ะผมบอกก่อนนะค่ายนี้ผมผมฟังมาเนี่ยโอ้โหชิมหายน่าดูฮะ เว็บไซต์คิวเอ่อนะฮะ ต่อมาอัลบั้มพวกนี้แม่งพี่แกทำหมดนะฮะ มีอ่าตัวของ อัลบั้มในจำเอาที่มาสามเดือนนะฮะก็เรียกว่า ของใหม่นะฮะเมื่อเดือนห้าที่แล้ววงนี้ ทำมาเยอะเลยฮะโอ้ตัวแม่แกก็เละน่าดูนะฮะ โฟโต้ครับอ่ามาดูกันครับแม่อันนี้ดูความแซ่บ อ่าผมจะดูรูปอ่ารูป Super Lady ครับแม่ไม่ต้องเรียงฮะ น่าจะดูรูปแต่ว่ารูปไม่ชัดต้องไปกดตรงสไลด์กันนะครับผมซึ่งอ่ะกดนะฮะนี่ นะมีรูปเอารูปสวยๆกันน่าดูครับโอ้โหพี่ นี่ผมจะมาดูรูปรูปนี้ โอ้โหเขาเป็นเรียงเป็นนายอะไรนะ รูเล็ตฮะนี่มีรูปนะฮะ รูปที่เป็นแบบสาวแซ่บนะฮะโอ้โหพี่แกมึงเล่นซะอลังการนะฮะ มิยอนอ่าต่อไปจะมาดูรูปนี้ฮะรูปอ่า รูปสาวแซ่บรูปมินนี่สาวแซ่บนะฮะโอ้โหชิบหายน่าดูนะฮะ อ่านะฮะนี่ก็มันสาวแซ่บนะฮะ รูปต่อมานี่เป็นสาวแซ่บอีกคนนึงฮะ โซยอนโอ้โหตอนนี้เรียกว่าพี่แกแซ่บกันน่าดูนะฮะผม อ่าโอเคฮะ <coughs> อ่านะฮะแล้วก็รูปต่อมานี่คือ อ่าคูกิโอ้คนนี้เขาบ้าไปแล้วฮะโอ้เขาไม่ธรรมดาฮะโอ้โห ต่อมาฮะ นี่ อันนี้เป็นโชฮัวโชฮัว <laughs> แบบเขาไปยืนบนฐานตั้งมหาเทพโอ้พระเจ้าด้วยโอ้ย พระเจ้าเนี่ยพระเจ้า <laughs> ต่อมานี่โอ้โหรูปนี้โอ้โห <laughs> มิยอนมิยอนนี่สุดยอดมากฮะซึ่งไม่ธรรมดาฮะโอ้โหอลังการอลังการ ต่อมานี่เออ มินนี่มินนี่น้องมินนี่มินนี่กับสาวแซ่บด้วยโอ้โห อยากจะเจอเขาฮะเฮ้ สาวแซ่บสาวแซ่บ โซยอนโอ้โหมังราชินีราชินีหำแข็งโอ้โห ลงไปยืนบนหำด้วยโอ้โห ตั้งหามาเออ แล้วก็อุกิอุกินี่อุกิ จิ้งจกอ่า แนะนำแนะนำโอ้โหจะหาแน่จะหา แล้วก็ภาพนี้อ่า โอ้โห คนนี้เลยโชโชชัวโชฮัวปะ ชื่อยากหน่อยฮะชื่อ member ยากหน่อยเออ แล้วก็เขาชมแม่งคนไปพิมพ์ <laughs> ไอ้ยังมึงสาวซับเลยสาวซับคิดอัพไลท์เอ๊ นี่แบบ ผมซื้อได้อลังการใน อันนั้นพี่ซีหรือเปล่า <laughs> อันนั้นมินนี่มินนี่อ่า นะฮะโอ้โหรูปนี้แบบดูอย่างยาวๆ โอ้โหนี่มันมีโชว์ด้วยนะโอ้โหทีมอาบน้ำได้โอ้โห โอ้ค่ายคิ้วอ่า อันนี้เป็นเป็นยืนเอ็นน้ำตก <laughs> เออเป็นซีพี่ซีพี่ซีพี่ซีแล้วก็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 แล้วซี ซีดมีซีมีซีดอ่าโอ้โหภาพคอนเซปต์คอนเซปต์อ่าโอ้วงนี้แม่งแซ่บมากโอ้โหชุดโอ้โหดูไม่ได้เลยชุดนี้ อ่าสามเดือนมาก่อนฮะเออเรียกว่า มันยังไม่จบนะเออ โอโต้บ้าบอมึงเอารูปเว็บไซต์บ้าบอให้ไม่รู้ <laughs> เออคอนเซปต์อะไรไม่รู้อะคอนเซปต์แบบพิสดารเกินไปโอ้ยเพลงมันโดนใจของกูมากเออมันแรงมากๆพลังซีพลังซี Infinity War ไอ้เนี่ยมงจะใจเด่น Infinity War เดี๋ยวตั้งชื่อคลิปไม่ มันอย่างนี้วะเฮ้ยรูปนี้มันสวยนะโอ้ออเราเดอร์วะแต่เขามีแหนมโอ้ เฮ้ย มันจะมือปกครับที่หายชิบหายของวงแล้ว นี่ชุดชุดโอ้โหภาพโอ้โห อ่าแบบสภาพและสภาพ อันคลิปนี้ยาวเลย <laughs> โอ้โหชุดนี่แบบไอดอลอ่ะ นี่อันนี้ใส่ชุดโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวช่องกูจะโดนแบน <laughs> <laughs> อีโอ้โหชุดนี้ใครเขาแต่งชุดแบบนี้กันอ่ะ <laughs> superlady โอ้สาวแซ่บกลายเป็นสาวแซ่บเป็นตำนาน อ่ะโอ้ยยังยังไม่จบอีกโอ้โหโอ้คลิปยาวคลิปยาว เออชื่อคลิปชื่อคลิปโอ้โหใส่หมวกด้วยใส่หมวก หมวกหมวกโอ้โหรูปนี้ โซยอนอูกิมินนี่เออ เป็นเตเละนะเออ แล้วก็โชฮัวโอ้โหพี่แกยืนบนแอน อ่ะ โอ้ไม่จบอีกโอ้โหภาคนี้ แม่งเลิศเกินฮะมินนี่โอ้โหแต่งชุดแม่งอลังการมากโอ้โหไปนอนด้วยไปนอนพกประจางไงเออคลิปนี้ยาวโอ้โหซอยอนนี่ไม่ธรรมดา เฮ้ยเขาเนี่ยไม่ธรรมดาเลยเฮ้ยตัวแม่ตัวเลิศ นี่โอ้โหโชว์หัวด้วยบิ๊กแกนเนี่ยมันเลิศนะมันเลิศ เลิศเกินไปโอ้โห มันบ้าไปแล้วอ่ะโอเคจบกันเท่านี้ก่อนนะโอ้ดูยาวเว็บไซต์คิวนะ ถ้าใครมีความคิดเห็นอย่างไรก็สามารถแสดงความคิดเห็นกันได้สำหรับวันนี้ก็ขอลาตัวไปเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ไปจบอีกกันนะครับ